พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอพยพบทที่สี่ข้อที่สองบันทึกว่า พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่า อะไรอยู่ในมือของเจ้า ท่านทูลว่าไม้เท้าพระเจ้าข้า ข้อคิดจากพระวจนะ พระเจ้าทรงใช้ผ่านสิ่งที่อยู่ในมือ พระเจ้าเรียกใช้โมเสสให้นำอิสราเอลออกจากการเป็นทาสของอียิปต์ด้วยเครื่องมือเล็กๆที่อยู่ในมือของท่านเอง คือไม้เท้า หนึ่ง ถ้าพระเจ้าใช้เราก็จะใช้ผ่านสิ่งที่มีอยู่ในมือของเรา ความสามารถของเรา ปัญญาของเรา ทรัพย์สินของเรา สอง สิ่งเล็กน้อยที่เคยอยู่ในมือเรา เมื่อยื่นไปสู่พระหัตถ์ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อะไรก็เกิดขึ้นได้ สาม อย่าเปรียบเทียบสิ่งที่อยู่ในมือของเรา กับสิ่งที่อยู่ในมือของผู้อื่น พระเจ้าใช้แต่ละมือแตกต่างกัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ